นี่คืออุปกรณ์ที่มากับสินค้าชนิดนี้นะคะ แล้วก็ จะมีตัวแท่ง ไม่ใช่เป็นสายยางนะคะ น่าจะเป็นสายยาง สูญญากาศจะมีทั้งหมด4เส้น ตรงนี้เขาสามารถถอดได้นะคะเขาจะล็อกด้วยเข็มขัดรัดสายมาค่ะสายสั้นสุดจะอยู่ด้านในค่ะแล้วก็สายยาวสุดจะอยู่ด้านนอกนะคะ ตัวยาวเนี้ยค่ะเขาจะมีไอ้อย่างนี้ด้วย มันจะเป็นตะข่ายอะไรเรียกอะไรอะคล้ายๆตัวมุ้งลวดเอาไว้สำหรับกองกากหรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็สามารถถอดได้นะหมุนออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ วางคู่กันแบบนี้นะ นี่คือหน้าปัด เปิด ตัวปิดอะไรพวกนี้ค่ะ วิธีการประกอบตรงนี้นะคะ ตัวนี้สำหรับเหยียบนะคะ นี้นะคะแล้วก็ปุ่มสำหรับเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ปุ่มสำหรับเสียบสายสวิตช์สำหรับเสียบเท้าสายสำหรับ เสียบสายที่สำหรับใช้เท้าเหยียบนะคะ ลักษณะทั่วไปก็เป็นสแตนเลส food grade นะคะ ช่องนี้ค่ะจะเป็นช่องสำหรับใส่สายยางนะคะช่องสั้นกับช่องยาวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีใส่สายนะคะ สำหรับ แถบที่ติดกับหน้าปัดนะคะ สายยาวจะอยู่ตัวนี้นะคะ ตัวในนะคะ สายยาวจะอยู่ตัวใน สายยาวก็คือตัวที่มีหัวแบบนี้นะคะ จะเป็นสายที่ยาวที่สุด นะคะ จะอยู่ตัวในที่แป้นที่ติดกับหน้าปัดนะคะ เวลาใส่ค่ะ เมื่อกี้เราหมุนออกตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ เวลาใส่เราก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะคะ เขาก็จะค่อยๆ ค่อยๆติดพยายามดัน หมุนยางให้ลงไปให้ถึงสุดนะคะ นะคะ ติดแล้ว อันนี้คือสายที่ยาวนะคะ ติดแล้วนะ ไปสายที่สองก็คือสายที่สั้นที่มีหัวปลายแบบนี้นะคะ ก็คือใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะคะ ให้ สุดแกนสีขาวๆเลยค่ะ ไปประจบกับ ยางสีดำๆที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ให้ประจบกันเลยนะคะ สายนี้ก็จะคู่นี้ก็ประกอบเรียบร้อยเหมือนตอนที่แกะออกมาจากกล่องนะคะ คือสายที่อยู่ด้านในนี้จะเป็นสายสั้นนะคะ ต่อไปเป็นตัวที่ยาวที่สุดเป็นสายที่ยาวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ สายนี้จะเป็นสายที่ยาวนะคะ อันนี้เราก็ ประกอบเสร็จเหมือนกับตอนที่เราแกะกล่องครั้งแรกแล้วนะคะ ไอ้ตรงนี้ค่ะเขาโยกได้นะคะ ตรงนี้